สวัสดีครับ มาวินเซียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ตอนนี้มีรถ ทรงโบราณเข้าใหม่อีกสองคันนะครับ คันหนึ่งขับมาจากจังหวัดศรีสะเกษคันหนึ่งขับมาจากจังหวัดชลบุรีนะครับ นะครับ กำลังจอดเทียบนะครับรถสองคันนี้เป็น สไตล์เดียวกันทรงเดียวกันนะครับยาวแปดเมตร เท่ากันเลย แต่ว่า คัสซีก็ฮิโน่ เค เอ็ม เครื่องเกียร์ก็ อี เอช เจ็ดร้อยทั้งสองคันนะครับรถคันนี้เป็นแฝดก็ว่าได้นะครับ ความยาวของรถก็ประมาณแปดเมตรนะครับ แต่ว่าราคาก็ห่างกันอยู่นะครับเพราะว่า คันนี้คันสีฟ้านี้จะถูกกว่า เอกสารแจ้งมเจ็ดเก้าทั้งสองคันนะครับ จอดแพ็คคู่ให้ดูเลย แต่ว่าคันนี้เนี่ย ชอบเห็นไหมครับด้านบนพ่อสังวาน คันนี้เพิ่งขับมาถึงนะครับหมาดๆมาถึงประมาณทุ่มครึ่งครับผม ของเมื่อวาน คันนี้ก็ เข้ามาถึงได้ประมาณสองวัน ลูกค้าท่านใดอยากได้ไปวิ่งรับส่งนักเรียนหรือว่าอยากเอาไปทำร้านกาแฟทำร้านตัดผมทำร้านอาหารทำร้านก๋วยเตี๋ยว ทำรีสอร์ทบ้านนอน รถบ้านได้หมดนะครับ รถใช้งานได้ทั้งสองคันครับผม เครื่องดีเกียร์ดีเบรกดีนะครับรถสองคันนี้พร้อมใช้งานครับ ซื้อไปแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมเนี่ย ตอนนี้ภาษี จะขาด สามสิบเอ็ดธันวาคมหกสี่แต่ว่าส่งป้ายทะเบียนไปให้เจ้าของเดิมแล้วนะครับ ทำการแจ้งจอดไว้ ทรงคลาสสิกมากเลยนะครับผม สวยด้วย เครื่องดีเกียร์ดีทั้งสองคันนะครับ เดี๋ยวครับ ลูกค้ามาซื้อยางครับจากจังหวัดสุรินทร์ <coughs> เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปเดียวนะครับรถสองคันนี้ เดี๋ยวค่อยดูไปทีละคันนะครับผมอันนี้ผมพาเดินดูรอบๆทั้งสองคันก่อน คันนี้มาจากทางไทยนะครับ อีกคันหนึ่งมาจากอีสาน คันนี้นะโอ้ผมชอบนะครับผมชอบ คันนี้ ราคาคันนี้ก็สูงจะแพงกว่า อีกคันนั้นนะครับ คันนี้ผมเปิดขาย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับพร้อมชุดโอนคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ เอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็คันสีฟ้าคันนี้ผมขายอยู่ หนึ่งแสน หกหมื่นห้าพันบาทนะครับ ราคาห่างกันหมื่นเดียวนะครับ ทำไมราคาถึงห่างกันหมื่นเดียว นี่ครับสภาพภายนอกมันดูดีกว่ากันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดู เฟืองท้ายของคันขับมาจากชลบุรีก่อนก็แล้วกัน คันนี้เป็นเฟืองท้ายฮิโน่ของ เค แอล นะครับ น็อตขัดล้อ หกตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกน็อตขันเพาข้างก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ ใช้เป็นยาง ใช้เป็นยางใช้เป็นยาง ขอบยางดูกันแปดสองห้านะครับแปดสองห้าขอบสิบหก ตัวนี้เป็นยาง เป็นยางผ้าใบนะครับผม กระทะคิ้ว ภาพยางก็พอใช้ได้นะครับ เต็มดีนะครับตัวนี้เฟืองท้ายจะเต็มขอบเลย สังเกตได้ง่ายเลย คันหน้าตัวนี้ก็เป็นคันหน้าของ ฮิโน่นะครับฮิโน่จะเป็นฮิโน่ F แล้วเพราะว่ามันยาวกว่า เค เอ็ม นะครับ ใช้เป็นยางแปดสองห้าขอบสิบหกครับยางหน้าสวยครับยางหน้า เป็นยางผ้าใบนะครับ กระทะคิ้ว คัสซีเป็นของฮิโน่ เค เอ็ม นะครับ ระบบเบรกน่าจะเป็นเบรกลมดูดธรรมดานะครับ เห็นโซเฟอร์สอนอากบอกว่าขับดีมากเลยครับรถคันนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดได้ไปใช้งานนี่ไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าไม่แน่จริง ไม่กล้าข้ามเขาปักมาครับคันนี้ บอกเลย นายแน่มากนะครับสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปอยู่ดูสภาพยาง ด้านซ้ายนะครับโอ้ ไม่เห็นดอกยางครับ ขี้ตมเต็มเลย สภาพยางก็ใช้ได้อีกนานครับผม ยางหน้านี่สวย ตัวนี้เป็นเกียร์ อี เอช เจ็ดร้อยหกเกียร์นะครับหกเกียร์เดินหน้า เป็นเครื่องหกสูบ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด คันนี้นะ นั่งได้สามสิบคนนะครับนั่งได้ โอ้ร้อนรถจอดตากแดดนะ เป็นพื้นไม้เป็นเบาะสองสองนะครับ มีประตูขึ้นลง หน้าหลัง อันนี้น่าจะเป็น เบาะคนเก็บเงินนะครับเนี่ย <laughs> หรือว่าเบาะเสริมแอดรถแอดรถ เพราะว่าส่วนมาก รถวิ่งนักเรียนนี่จะเก็บ เป็นรายเดือนนะครับ รายคนต่อเดือนไม่เหมือนกับรถโดยสารประจำทางถ้ารถโดยสารประจำทาง ขึ้นนั่งก็ต้องเสียตังค์เลย ภายในก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้ รู้สึกได้ว่าร้อนมากครับ <laughs> รถจอดตากแดดเนาะมีแต่เหล็กมีแต่เลส อันนี้จะเป็นภายในครับ มาดูเครื่องยนต์เครื่องยนต์กันเลย มาดูเครื่องยนต์กันเลย อ้าว ครับ ตรงนี้เป็นเครื่องหกสูบ Hino อี เอช เจ็ดร้อยหกสิบแปดแรงม้านะครับ รถขับได้วิ่งได้ปกตินะครับเกียร์ดีเครื่องดีนะครับผม ตัวนี้ ซื้อไปไม่ได้ทำอะไรเลยวิ่งได้เลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคันที่สองกันเลย ส่งคลาสสิกสองคันเลยแฝดคนละฝาครับ มาดูคันสีฟ้าครับ มา ดูคันสีฟ้าต่อเลยคันสีฟ้าคันนี้ มาจากอีสานนะครับศรีสะเกษ โอ้แดดก็ร้อนครับผม ไปดูเฟืองท้ายกันเลยครับคันนี้ ตัวนี้ก็เป็นเฟืองท้ายของ Hino เค แอล เหมือนกันนะครับ ใช้เป็นยาง อ่ะน็อตคันล้อหกตัว ใช้เป็นยางแปดสองห้าขอบสิบหกเหมือนกันครับ สภาพยางก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ นี่แหละครับถ้ารถทางอีสานบ้านเราเนี่ยจะแพ้ทางไทยก็ จะอย่างนี้แหละครับผมดูสภาพ ถ้ารถมาจากแถวทางภาคกลาง จะโอเคกว่าทางบ้านเราอยู่นะครับตามที่ผมสังเกตดู อันนี้ล้อหลังด้านขวาครับ ใช้เป็นยางแปดสองห้าขอบสิบหกเหมือนกันสภาพยางดูสิครับ <laughs> ไม่สวยครับยางหลังคันนี้ เป็นคัสซีฮิโน่ เค เอ็ม เหมือนกันนะครับ คานหน้าเป็นของ เค เอ็ม ครับตัวนี้ ใช้เป็นยาง แปดสองห้าขอบสิบหกครับยางหน้าดูทีครับ โหลนหมดแล้ว อันนี้ก็ขับมาจากจังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับ เอกสารชุดโอนเรียบร้อย คลาสสิกมากครับรถสองคันเลยมีหลังคาด้วย ด้านหลัง ก็จะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คนนะครับ ที่นั่ง มีประตูขึ้นลงหน้าหลังนะครับ นี่มีกระจกแตกด้านหลังนะครับผม อันนี้ก็แตก เป็นเบาะสองสองครับ เป็นเบรก เบรกลมดูดธรรมดานะครับผม อึ๊บ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์หกสูบฮิโน่ อี เอช เจ็ดร้อย หนึ่งร้อยหกสิบแปดแรงม้านะครับตัวนี้เป็นห้าเกียร์ครับผม เครื่องดีขับได้ปกตินะครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดหารถไปทำร้านอาหารหรือเอาไปวิ่งหรือไปทำร้านกาแฟร้านตัดผมร้านขายก๋วยเตี๋ยว ได้หมดนะครับทรงคลาสสิกมากเลยรถสองคันนี่ ผมชอบ ผมยังชอบเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเดินผ่า กลางด้านหลังไป ดู หลังคาด้านบน สังเกตเห็นหลังคาด้านบนไหมครับ โอเคนะครับ สำหรับรถคันนี้ผมเปิดขายราคาอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเอกสารชุดโอนเรียบร้อยรถขับได้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับคัสซีฮิโน่ เค เอ็ม เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย หนึ่งร้อยหกสิบแปดแรงม้านะครับหกเกียร์เดินหน้าครับผมสำหรับรถคันนี้ผมขายอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม รถขับได้วิ่งได้เครื่องดีเกียร์ดีเอกสารคู่มือชุดโอนพร้อมครับผมเครื่องก็เป็นเครื่อง หกสูบฮิโน่ อี เอช เจ็ดร้อย ห้าเกียร์เดินหน้านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับผม ดูกันได้สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ